นี่นะครับน้ำเต้าหู้ของเรานะครับเราจะกรอกใส่ขวดอย่างนี้แช่ตู้ไปนะครับ จะอยู่ได้นานนะครับ ขายเย็นก็ได้นะครับถ้าจะขายร้อนก็คือนำไปอุ่นเท่านั้นเองนะครับ มาดูขั้นตอนต้มนะครับ น้ำเต้าหู้นะครับเมื่อเราปั่นเสร็จกรองเสร็จนะครับเราก็จะมาตั้งนะครับ เปิดไฟเต็มที่เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องหนีไปไหนนะครับก็ยืนค่อยคนนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปหยุดไปคนไปหยุดไปนะครับ5 นาทีคนครั้งหนึ่งนะครับ ไม่เกิน10 นาทีนะครับ คนครั้งหนึ่งนะครับ ถ้างั้นมันจะไหม้ตูดนะครับจนกว่ามันจะเดือด นะครับ คนไปหยุดไปนะครับคนไปหยุดไปนะครับ5 นาทีคนครั้งหนึ่งนะครับ เสียงอาจจะไม่ดังเท่าไหร่นะเพราะว่า แบตหมดนะครับชาร์จแบตไปด้วยนะครับ
แบบนี้เลยหุงแบบนี้เลย
หยุดไปคนไปนะครับคนไปหยุดไปนะครับ ฮะ
ไหลเลยยัง
โอ้นี่เหรอ
เป็นเสื้อสี
เด็กน้อยนี่เหรอ
อู้อิบ
เด็กน้อยนี่เหรอเบนดี้ เหรอ
ดูซิปด้วยทำเป็นนี่ด้วย
แล้วทายเบนดี้ด้วยเหรอ
โอ้
โอ้
ไหลเลยยัง
เอาไปแล้วเหรอเบนดี้ไปแล้วก็หยุดนะ เอามาอีกแล้วเหรอเอามาก็มา อย่ามาใกล้หม้อน้ำเต้าหู้นะนี่หม้อน้ำเต้าหู้ใหญ่กว่าหนูนะ มาสวัสดีก่อน เบนดี้ต้มน้ำเต้าหู้เหรอ เคลียร์ยังพอยัง โอ้ยมันจะไหม้ได้เนี่ย อันนี้คนไปหยุดไปคนไปนะครับ
แบบนี้
นะ น้ำตาลนะครับน้ำตาลเราจะใส่ไปตอนนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะใส่ตอนขายก็ได้นะครับน้ำตาลไม่ซีเรียสนะครับแต่เกลือใส่ไปได้นะครับ เกลือ1 กิโลก็ประมาณ1ช้อนชานะครับหรือ
เข่งอันนี้ขนมเข่ง
2 ช้อนชาก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ชิมดูนะครับ ถ้าไม่ใส่เกลือไม่มันนะครับ
เอาไหมนะ น้ำแข็งอร่อยไหม เอามาสองอันเลย
นะครับ ก็คนไปหยุดไปคนไปนะครับช่วงมันยังไม่เดือดนะครับมันจะไหม้นะครับ
โป๊กโป๊ก
ตำเต้าหู้นะครับไม่ยากนะครับง่ายๆนะครับ ขอให้ทำตามขั้นตอนที่แนะนำไปนะครับ น้ำก็ใส่น้อยเกินไปก็ไม่ได้นะครับ ถั่ว1กิโลนะครับ น้ำก็8กิโลนะครับหรือ9กิโลนะครับต่ำกว่า8นี่ไม่ค่อยดีนะครับอันตรายนะครับ เป็นตัวได้นะครับ
มามามา ใส่เนื้อ ใส่หมูกรอบ
แล้วน้ำตาลก็ใส่ได้นะครับน้ำตาลนะครับ1กิโลก็300กรัมนะครับ ถ้าจะใส่ก็1กิโล300กรัมแล้วนะครับ
ไม่ได้กินกล้วย นะ อ้าวพอมึงกล้วยขี้เหีย เอาไปล้างไปล้างไปล้าง ทำไมมันหกทำไมเราโอ้ย
อย่าล้างตรงนี้
แล้วทำไมมันหก
อะไรทำหกทำไมอ่ะ ก็ไม่อยู่เฉยๆอ่ะ
อันนี้
ไม่อยู่เฉยๆนะก็ใส่ถ้วยใส่อะไรสิ คนอะไรเนี่ย นะครับพอให้เดือด เดือดอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็จะ ปรุงด้วยวันนี้ เดือดขึ้นมาแล้วนะครับเดือดขึ้นมาแล้วก็ปรับไฟนะครับ แล้วก็ปรับไฟนะครับให้เดือด อ่อนๆนะครับ นี่ไม่ต้องคนก็ได้นะครับไม่ต้องคนก็ได้นะพอเดือดแล้วไม่ต้องคนก็ได้15 นาทีนะครับ ให้จับเวลานะครับ15 นาทีปิดไฟได้เลยนะครับ ให้เดือดประมาณนี้นะครับ
มาให้เรา
ให้เดือดประมาณนี้นะครับ15 นาทีนะครับ15 นาที15 นาทีก็ปิดไฟเลยไม่ต้องคนก็ได้นะครับถ้าจะคนแค่ครั้งเดียวนะครับภายใน15 นาที ภายใน15 นาทีถ้าจะคนคือคนครั้งเดียวนะครับ จะให้เดือดประมาณนี้นะครับ ฟองเนี่ยช้อนออกก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะช้อนฟองออกนะครับ ฟองนี้เราช้อนออกก็ได้นะครับ ก็จะได้เดือดง่ายนะครับ เราจะปล่อยให้เขาเดือดประมาณ 15 นาทีนะครับ เพราะเราปล่อยให้เขาเดือดนานเกิน
เด็กน้อย
มันจะแห้งลงนะครับ ถ้ามันแห้งลงแล้วมันก็จะเป็นตัวนะครับ
ได้ยินเสียงเหรอ เด็กน้อยเออเจ้าเด็กน้อย น้อยก็น้อยน้อยน้อย
อย่าปาเหลือกไว้แล้วอ่ะอี
นะ เอาไปให้ก่อน
เจ็บ
แกงดูอะไร
โอเคก็เอ๋อย โอเคก็เอ๋อย
รถเด็กน้อยเหรอ เออโอเคถอยลงถอยลง
เดี๋ยวนะครับ 15 นาทีนะครับ
โอ้ยน้องคุณนะ
ครบ 15 นาทีนะครับ ครบ 15 นาทีแล้วเราจะปิดไฟนะครับ แล้วก็จะทำให้เย็นให้เร็วที่สุดนะครับ
มาทำงั้น เอาสีด้วยอ่ะ
ใน 15 นาทีนะครับ ไม่เกิน 20 นาทีนะครับ ไม่เกิน 20 นาทีเราก็ปิดไฟนะครับ
เอาเลย
อันนี้เราจะ ตักใส่อีกหม้อนึงนะครับ เพื่อที่จะให้มันน้อยลงนะครับและเย็นเร็วที่สุดนะครับ
หัวหมู หมูทอดกระเทียม
อันนี้ปิดไฟได้นะครับ แล้วก็ช้อนฟองออกแล้วก็ปิดไฟนะครับ แล้วก็ปล่อยให้เย็นนะครับ แล้วก็กรองอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนขายนะครับ ก่อนจะขายเราก็กรองอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะได้น้ำเต้าหู้แบบนี้นะครับ นี่ปิดไฟแล้วนะครับครบเวลาแล้วนะครับ 15 ถึง 20 นาทีนะครับไม่เกิน 20 นาที นับจับเวลาตั้งแต่ตอนมันเดือดนะครับ มาดูวิธี ทำให้น้ำเต้าหู้เย็นให้เร็วที่สุดนะครับ ใช้พัดลมเป่านะครับ หรือ ตั้งในเอาหม้อน้ำเต้าหู้ไปตั้งในน้ำแข็งนะครับให้เขาเย็นให้เร็วที่สุดนะครับ การที่ทำแบบนี้เพื่อที่จะ น้ำเต้าหู้เราจะอยู่ได้นานนะครับ อันนี้จะเก็บเข้าตู้เย็นนะครับพอมันเย็นแล้วเราก็กรองนะครับ กรอกใส่ขวดนะครับแล้วก็เข้าตู้เย็นนะครับ เพราะว่าน้ำเต้าหู้เมื่อเราต้มเสร็จแล้วนะครับเขาจะมีอายุของเขานะครับถ้าอากาศร้อนเขาก็จะอายุสั้นนะครับ ถ้าอากาศร้อนนี่ก็จะอยู่ประมาณ 5 ถึง 6 7 ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ เราใช้พัดลมเป่านะครับเพราะว่าเราไม่มีน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าถ้าเข้าตู้เย็นนะครับเมื่อน้ำเต้าหู้เราเย็นแล้วนะครับเราก็กรอกใส่ขวดนะครับเข้าตู้เย็นนะครับจะอยู่ได้ 6 ถึง 7 วันนะครับ นี่นะครับ แต่ถ้าเราไม่เอาเข้าตู้เย็นนะครับเราก็ทำขายได้เลยนะครับเราก็กะเวลาเอานะครับว่าเราจะทำตอนไหน นะครับเพราะว่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยน้ำเต้าหู้จะอยู่ได้อีก7 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าบางทีอยู่กับเรานี่มันไม่เสียนะครับมันไม่เสียนะครับแต่พอไปถึงลูกค้าแล้วลูกค้า เอากลับไปถึงบ้านแล้วมันเสีย ประมาณนี้นะครับมันจะมีปัญหานะครับ ก็คือว่าให้อยู่กับเราเนี่ยไม่เกิน5 ชั่วโมงนะครับเมื่อเราเสร็จแล้วนะครับเมื่อ เราต้มเสร็จแล้วแบบนี้นะครับให้นับไป5 ชั่วโมงเราต้องขายให้หมดนะครับภายใน5 ชั่วโมงเราต้องขายให้หมดนะครับ นี่นะครับ ยิ่งอากาศร้อนยิ่งเสียเร็วนะครับ เราก็กะเวลาเอานะครับว่า เราจะเสร็จตอนไหนแล้วก็นับไปนะครับ5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงแต่ถ้าอากาศหนาวก็จะ ยาวเข้าไปอีกนะครับอาจจะ7 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับ ภายใน7 ชั่วโมงนี่มันไม่เสียครับแต่เผื่อมันจะอาจจะไปเสียกับลูกค้าอะไรประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับเราก็ใช้พัดลมเป่าอย่างนี้นะครับให้มันเย็นเร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะนำเข้าตู้เย็นนะครับ มาดูขั้นกรอง มาดู ขั้นตอนกรองนะครับกรองน้ำเต้าหู้นะครับ เมื่อน้ำเต้าหู้เราเย็นแล้วนะครับ เราก็จะกรองนะครับ กรองแล้วก็จะ กรอกใส่ขวดนะครับแล้วก็จะเข้าตู้เย็นนะครับเราจะกรองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ เศษตกค้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปขายนะครับเราก็จะกรองนะครับกรองแล้วก็ใส่หม้อสเตนเลสนะครับอุ่นขายนะครับ เราจะกรองก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะนำไปขายนะครับก็กรองอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้างั้นมันจะ บาดคอนะครับมันมีเศษอยู่นะครับ ถ้าไม่อยากกรองก็ได้นะครับแต่ถ้า เรากรองแล้วมันจะ โอเคกว่าครับ เราค่อยๆตักนะครับค่อยๆตักกรองนะครับ น้ำเต้าหู้นี่จะทำแรงก็ไม่ได้นะครับ กรองนะครับ ทีนี้ตอนกรองนะครับก็อย่าใช้มือโดน อย่าใช้มือแบบนี้โดนมืออย่าโดนมือนะครับ เพราะเขาจะเสียเร็วนะครับ เราใช้ เราจะกรองใส่ขวดนะครับเมื่อเรากรองเสร็จนะครับ ถ้าเราเอาเข้าตู้เย็นนะครับจะอยู่ได้นานนะครับ เพราะของทุกอย่างนะครับมันจะมีอายุของเขาเองนะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น นมหรือน้ำเต้าหู้หรือกะทิอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ายิ่งอากาศร้อนนะครับยิ่งจะเสียง่ายนะครับ ตอนอยู่กับเราไม่เสียนะครับแต่ตอนพอไปถึงลูกค้าลูกค้าจะกินแล้วเนี้ย อ้าวเรากลับเสียแล้วอย่างนี้นะครับเพราะว่า เราอย่าให้อยู่กับเรานานเกินนะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ เมื่อเราต้มสุกแล้วนะครับให้อยู่กับเราประมาณ5ชั่วโมงนะครับ ให้ขายให้หมดภายใน5ชั่วโมง จะดีนะครับ กำลังดีเลยนะครับ โอเคนะครับนี่คือขั้นตอนกรองนะครับรอบสุดท้ายนะครับ เพื่อจะเตรียมไปขายหรือเพื่อจะกรอกใส่ขวดนะครับ มาดูนะครับน้ำเต้าหู้เมื่อเรากรองเสร็จนะครับ เรากรองเสร็จก็จะได้แบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะกรอกใส่ขวดนะครับเพื่อที่จะเอาเข้าตู้เย็นนะครับ อันนี้ขวดละ2ดอลนะครับ2ดอลเนี่ยก็ยังถูกอยู่นะครับ2ดอลนี้ก็จะประมาณ ถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราก็จะ1ดอลก็22บาทนะครับก็จะประมาณ40กว่าบาทนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราจะกรอกนะครับ เราจะกรอกใส่ขวดนะครับ ที่จะเข้าตู้เย็นนะครับ เราจะขายเย็นนะครับ เราจะไม่ขาย ร้อนนะครับ ถ้าลูกค้าอยากดื่มอยากทานร้อนนะครับ เราก็ เอาไปอุ่นเองนะครับไปอุ่นเองที่บ้านนะครับ อยากกินเมื่อไหร่นะครับเขาก็ซื้อไปใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ อยากกินร้อนเขาก็เข้าไมโครเวฟเอานะครับ เอาใส่แก้วแล้วเข้าไมโครเวฟนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ เราบรรจุแบบนี้เลยนะครับถ้าเราจะทำแบบนี้ขายนะครับ เมื่อเราต้มเสร็จนะครับ ให้เรา ทำให้มันเย็นให้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ ได้อยู่ได้นานนะครับ น้ำเต้าหู้เราจะอยู่ได้นานนะครับ การทำให้เย็นก็มีอยู่2แบบนะครับ คือเป่า ด้วยพัดลมแล้วก็แช่เอาถังแช่ในน้ำแข็งนะครับ ให้เขาเย็นให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็กรอกเข้า ตู้เย็นนะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ ปัญหาก็จะมีหลักๆคือ2อย่างนะครับ คือเป็นตัวนะครับ สาเหตุที่น้ำเต้าหู้เป็นตัวนะครับ ฟังให้ดีนะครับ สาเหตุที่น้ำเต้าหู้เป็นตัว เพราะว่าเราใส่น้ำน้อยไปนะครับ ตอนที่เราปั่นนะครับ เราใส่น้ำน้อยไปนะครับ พอใส่น้ำน้อยแล้ว มันข้นไปนะครับ มันจะเป็นตัวนะครับ เป็นเต้าหวย พูดง่ายๆซะครับ เป็นเต้าหวยนะครับ ถ้าเป็นตัวพอเย็นแล้วมันจะเป็นตัวก็แสดงว่า ข้นไปนะครับ น้ำเต้าหู้นะครับถั่ว1กิโลนะครับให้ใช้น้ำนะครับ ให้ใช้น้ำ8กิโลหรือ9กิโลนะครับ8กิโลหรือ9กิโลจะพอดีนะครับ ใส่8ก็ได้ใส่9ก็ได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เข้มข้นนะครับ เข้มข้น ขึ้นอยู่กับวิธีทำนะครับ การเราปั่นนะครับ เราปั่นเราโม่ละเอียดขนาดไหนนะครับ ถ้าเราปั่นไม่ละเอียด มันก็จะไม่มีความมันนะครับ มันก็จะใสนะครับ จำไปเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดน้ำเต้าหู้มันแตกนะครับ มันแตกแยกน้ำแยกเนื้อ นะครับ ก็แสดงว่า ถั่วเราแช่นานเกินไปนะครับ ล้างถั่วไม่สะอาดหรือแช่นานเกินไปนะครับ ถั่ว นะครับ ก่อนที่เราจะแช่นะครับ เราก็ต้องล้างก่อน 1 2 3 น้ำนะครับ เมื่อเราแช่ ได้ที่แล้วนะครับ 4 ชั่วโมงเราก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับ ล้าง 3-4 น้ำก็ว่าไปนะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ พยายามเอาเปลือก ถั่วออกให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ฝาดนะครับ มันจะไม่เฟื่อนไม่ฝาดนะครับ มันฝาดมันเฟื่อนเพราะเปลือกถั่วนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ที่หลักๆที่ว่าเจอปัญหานะครับ นะครับ วิธีต้มก็ เราก็ เปิดไฟใส่เลยครับ ต้มให้มันเดือดพอเดือดแล้วเราก็ปรับไฟนะครับ ให้มันเดือดอ่อนๆนะครับ ให้มันเดือด พอประมาณนะครับ แค่นั้นเองนะครับ การทำน้ำเต้าหู้ไม่ยากนะครับ ดูคลิปไปแล้วก็ ไปทำนะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับทำให้ถูกหลักถูกต้องนะครับ ก็มีสอนอยู่3ช่องนะครับ ก็เข้าไปติดตามดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ นี่คือน้ำเต้าหู้นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องไปผสมอะไรก็ได้ อันนี้ไม่ได้ผสมถั่วลิสงข้าวอะไรไม่ต้องผสมนะครับ บางทีเขาแพ้นะครับ อันนี้ล้วนๆเพียวๆนะครับ ผสมแต่น้ำตาลกับเกลือเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับ แค่นี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าไปอุ่นขายก็ใส่หม้อสเตนเลสนะครับ จะ น่ากินกว่านะครับ แต่ถ้า ไปต้มนะครับ ให้ใช้หม้ออลูมิเนียมนะครับ หม้อแกงอะไรของเรานะครับ การต้มนะครับ อย่าใช้ หม้อสเตนเลสต้มนะครับ ไหม้เร็วนะครับ โอเคนะครับ มาดูน้ำเต้าหู้นะครับ นี่นะครับ เรากรอกใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ อันนี้เราจะขายเย็นนะครับ ถ้าเราจะไปอุ่นขายนะครับ เราก็ใส่ ขวดแบบนี้นะครับ ใส่ขวดแบบนี้นะครับ หรือจะขวดใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ เราจะอุ่นตอนไหนก็ได้นะครับ เราจะไปอุ่นขายตอนไหนก็ได้นะครับ นี่นะครับ เราจะทำตอนไหนก็ได้นะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ เราก็เอามาเข้าตู้เย็นนะครับ ถ้าจะขายแล้วก็ออกไปอุ่นขายแค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้มีปัญหานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ น้ำเต้าหู้นะครับ ถ้าทำเสร็จใหม่ๆนี่จะไม่อร่อยนะครับ ไม่อร่อยนะครับ สู้ พอทำเสร็จแล้วก็ เอามาใส่ตู้เย็นเอาไว้นะครับ วันที่2ยิ่งจะอร่อยนะครับ นี่นะครับ